จ้าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ น้ำก็จะมีมีด สำหรับ พกพาเนาะอันนี้ก็สำหรับพกพาได้นะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ แล้วก็เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านควานช้างนะคะนะคะ ก็สิบสี่นิ้วสิบห้านิ้วขึ้นไปก็จะเป็นควานช้างแล้วนะคะนะคะ ก็จะมาให้ทุกท่านได้รับชมและเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะนะคะ อันนี้เป็นมีดเทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้ก็จะรัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่านถักแล้วก็รัดเนาะสมัยก่อนก็ จะ ภูมิปัญญาของปู่ย่าตาทวดของเราก็จะใช้หวายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นเป็นหวายแต่ก่อนก็เจาะแบบนี้นะคะ ทุกท่านสมัยก่อนเขาเจาะแบบนี้นะคะนะคะ เจาะแล้วก็เอา ใช้ไม้อัดเข้าไปนะคะ ทุกท่านส่วนมากก็ ถ้าใคร เรียนรู้สมัยก่อนที่ทำยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านนะคะเขาจะทำแบบนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ บางครั้งก็จะเอาเหล็กมาแล้วก็พับใส่กันนะคะ ไม่มีตัวเชื่อมนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเหล็กนะคะ ทุกท่านรัดด้วยเป็นกลัดนี้นะคะนะคะ ค่ะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเป็นด้ามไม้ฝักไม้ เฉพาะใบหกนิ้วครึ่งนะคะเฉพาะใบหกนิ้วครึ่งเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ น้ำจะให้ดูนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นเทพสัตราจากนารายณ์เป็นอาวุธของเทพนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามนะคะ ทุกท่านนะคะเก่าเดิมๆนะคะนะคะ เป็นอาวุธของเทพนะคะ สันมีดหนานะคะนะคะ สันมีดหนาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเป็นอาวุธของเทพเป็นเทพสัตราจากนารายณ์เป็น ที่ คนต้องการนะคะ ทุกท่านนะคะไม่ว่าเทพสัตราจากนารายณ์หรือนาคเกี้ยวนะคะ จะออกดีเนาะนะคะ เขาชอบลายนะคะ ลายที่เทพสัตรานี้หายากนะคะ บางครั้งก็จะไม่ค่อยได้ได้ได้มานะคะ ส่วนมากก็จะเป็นลายน่องสิงลายเสมาใบโพโพครึ่งใบก็ไม่ค่อยได้เจอนะคะนะคะ บางครั้งก็จะออกมาแต่ละรุ่นนะคะ ทุกท่านเป็น เอ่อออกมา หลายรุ่นแต่ว่า บางครั้งเราอาจจะ ไม่ค่อยเจอนะคะ ทุกท่านนะคะ จะเป็นบางช่วงที่บางครั้งน้ำได้มานะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยเล่มนี้สำหรับพกพานะคะ เดินทางนะคะ ใส่รถไปหรือใส่กระเป๋าเป้นะคะ เดินทางไปไหนมาไหนเนาะนะคะ เอาไว้หน้ารถหรือเราจะไปนอนค้างอ้างแรมนะคะ ทุกท่านตามบังกะโลตามห้องเช่าเนาะนะคะ บางครั้งก็จะมีสิ่งเร้นลับวิญญาณอยู่นะคะ ทุกท่านนะคะ ก็เอาไปนะคะ เอาไปปกป้องเอาขออภัยค่ะเอาไปปกปักรักษาป้องกันภัยนะคะ เอาไปไว้ในห้องนะคะ ทุกท่านนะคะไว้บนห้องแล้วก็ ระลึกถึง หลวงพ่อท่านให้ท่านปกปักรักษาป้องกันภัย อันนี้ รอยใช้มายาวนานแล้วนะคะนะคะ ปลายเขาไม่มีแล้วนะคะนะคะ ไม่แหลม อันนี้คือปู่ย่าตาทวดของเรานะคะ บูชามาสมัยก่อนก็จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนมือนะคะ ทุกท่านเขาก็จะบูชามาแต่ละรุ่นละรุ่นเขาก็จะเก็บไว้ให้ลูกหลานเขานะคะ ทุกท่าน เพราะว่า สมัยก่อนก็หลวงพ่อท่านมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ใครก็อยากได้ไป เอ่อเอาไปปกปักรักษาป้องกันภัย หรือเอาไปกราบไหว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเดิมนะคะ มาเรียนทำวิชาอาคมมาเรียนทำมีดกับหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมท่านนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนี่ค่ะ เขาก็จะผุพังนะคะ แต่ไม่มีที่รัดนะคะ ทุกท่าน ทำออกมานะคะ สมัยก่อนก็จะทำออกมาง่ายๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ถ้าใครบูชาไปก็จะอาจจะใช้หวายรัดนะคะ ทุกท่านนะคะ จ้างเขา เอาหวายใส่นะคะ ทุกท่านรัดหวายเนาะนะคะ หรือว่าจะเอารัดแบบ เป็นอลูมิเนียมก็ได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ยุบต้นๆเลยนะคะ เป็นมีดยุบต้นนะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามรวมฝักสิบสี่นิ้วเฉพาะใบแปดนิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะเฉพาะใบแปดนิ้วนะคะ นะคะ เป็นมีดยุบต้นๆเลยของหลวงพ่อกวยท่านนะคะนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ เป็นมีด เขียวใบนี้เขียว ผสมผสานเหล็กน้ำพีเหล็กมีพุทธคุณเหล็กมงคลเหล็กอาถรรพ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เขา สมัยก่อนที่ยุบต้นๆนี้ เขาจะเป็นเหล็ก เหล็กดำนะคะ เหล็กดำนะคะ ทุกท่านคือคือหลวงพ่อกวยนะท่านจะมาเป็นเหล็กขาวเหล็กขาวหรือเป็นเหล็กอะช่วงหลังๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้คือ ตั้งแต่หลวงพ่อกวยท่านนะคะ เรียนรู้วิชาอาคมกับหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านก็จะไปทำ เป็นเหล็กเหล็กแบบเหมือน ใบมีดเหมือนเหล็กเหมือนของหลวงพ่อเดิมท่านเลย ตอนนี้ก็เลยกลัวว่าจะเหล็กจะไปทับครูบาอาจารย์ถึงกลับมาเป็นเหล็กขาวหรือเหล็กเลดนะคะ เป็นเลดขาวนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ยุบต้นๆเลยนะคะ ผสมเหล็ก อาถรรพ์เหล็กน้ำพีเหล็กมีพุทธคุณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เขา เอ่อออกมาใบสวยมากนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยยุบต้นๆเลยนะคะนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ เก่าเดิมๆเลยนะคะนะคะ น้ำได้มาจากชาวบ้านจริงๆนะคะ ทุกท่าน อีกเล่มหนึ่งเขาไม่มีฝักนะคะ สวยแต่ใบสวยมากๆเลยได้มาจากบ้านเดียวกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ปู่ย่าตาทวดหรือบรรพบุรุษเขาบูชาไว้ตั้งแต่ ยาวนานมาแล้วนะคะ ทุกท่านเราเป็นความโชคดีของเราที่ ได้มานะคะ ทุกท่านลูกตกมาเป็นของลูกของหลานของเหลนเขานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายเพชรพญาธรนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นลายเพชรพญาธรเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ยุคต้นๆของที่ท่านไปหัดทำนะคะ หรือว่าเป็นลายหน้าเกี้ยวท่านก็จะหัดตอกเองนะคะ ทุกท่าน เป็นลายที่ หน้าเกี้ยวนะคะ ที่ท่านมาหัดตอกเองจะดูง่ายนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ใช่ช่างสอนนะคะหลังๆมาท่านช่างสอนท่านจะตอกมีดให้หลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านนะคะ ลายหน้าเกี้ยวก็จะสวยงามนะคะนะคะ อันนี้เป็นเพชรพญาธรนะคะ เป็น ปลัดขิกนั่นเอง ถ้าชาวบ้านเราเรียกก็ปลัดขิกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่คือใบมีดนี่แบบคือแบบ มองแล้วแบบมีอำนาจมีอาถรรพ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นเหล็กมีพุทธคุณ เป็นเหล็กศักดิ์สิทธิ์นะคะนะคะ นี่ค่ะ นะโมพุทธายะนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะสามอุนะคะนะคะ นะคะ มาอาอุนะคะ ทุกท่านเลยค่ะนะโมพุทธายะสามเลยนะคะนะคะ นี่ค่ะรอย ตอกพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยสวยงามมากๆเลยมีดเล่มนี้นะคะ น้ำเพิ่งได้มานะคะเพิ่งเอามาลงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะนะโมพุทธายะฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะรอยตอกพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนะโมพุทธายะเหล็กสวยงามเหล็กมีอาถรรพ์เหล็กมีพุทธคุณนะคะนะคะ ถ้าใคร ดูมีดไม่เป็นหรือว่ากำลังเรียนรู้อยู่นะคะ ทุกท่านนี่คือเหล็ก ยุบต้นๆของหลวงพ่อกวยท่านนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อกวยเช่นกันนะคะ ทุกท่านเก่ามากๆนะคะ ทุกท่านต้องเอาอันนี้ติดไว้เพราะเขาหลุดนะคะ นี่ค่ะ น้ำก็จะเอาติดไว้ บางครั้งก็จะเอาไอ้ กาวกาวทาไว้นะคะ ทุกท่านตอนนี้น้ำยังไม่ได้ซ่อมนะคะ ส่วนมากก็จะเอากาวทาไว้ แต่เขาก็จะหลุดนะคะ ให้มา ทุกท่านได้ชมหรือเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะยุบต้นๆเช่นกันนะคะ ไม้เก่าแก่ไม้ผุนะคะ ทุกท่านนี่คือ แปดสิบเก้าสิบ ปีแล้วนะคะ ทุกท่านนี่คือคือมีดหลวงพ่อกวยท่านนะคะนะคะ สวยงามมากๆนะคะนะคะ ทรงของเขาจะออกมานะคะหลายรูปแบบแล้วแต่ช่างทำออกมานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนี่ค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเก่าเดิมๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรพญาธรนะคะ ทุกท่านนะคะนะคะ เป็นประหลัดขิกเพชรพญาธรเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะนะคะหลังๆมาที่จะทำ ยันการ์ตูนนะคะ ทุกท่านท่านจะเป็นใบมีดที่ดำนะคะ เป็นใบมีดที่ดำนะคะ ทุกท่านนี่คือยุบต้นๆอันนี้เปิดคมแล้วนะคะ ทุกท่านคมมากนะคะเจ้าของเก่าเขาเปิดคมไว้นะคะนะคะ เขาเปิดคมแล้วตอนนี้ก็ลูกหลานก็จะเก็บไว้บนหิ้งพระนะคะทั้งหลังมาเนาะนะคะ ปู่ย่าตาทวดของเขานะคะ เปิดคมไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะคมมากๆนะคะ นี่คือเหล็กดำนี่คือคือเหล็กยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านหลังๆมานะคะ ท่านว่า จะไปทับครูบาอาจารย์ก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นเลสขาวนะคะเหล็กขาวนะคะ ทุกท่านเป็นเลสนะคะนะคะ อันนี้ก็จะให้ทุกท่านได้เรียนรู้หรือว่าให้ชมเนาะนะก็ถ้าใครสนใจนะคะ ทุกท่านอยากบูชาหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อลุ่งนะคะนะคะ ทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หก เก้า สอง แปด นะคะ ทุกท่านนะคะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะ หรือว่าสะดวกโทรคุยกับน้ำได้เลยนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ